ขณะนี้เรากำลังมาที่วัดอุโมงค์
ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ในป่าวิเศษที่มีพระสงฆ์
ครับ
ประจำ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ครบถ้วนทั้งสองแบบ
ครับ ได้ไหว้พระ
พื้นที่วัด อุโมงค์แห่งนี้หลักฐานก็ปรากฏชัดว่าอย่างน้อยสมัยพญากือนา
ครับ
นะครับกือนารัชกาลที่หกแห่งราชวงศ์มังราย นะครับได้โปรดให้สร้างขึ้นนี่ก็เป็นหลักฐานที่ปรากฏ กือก็แปลว่าร้อยล้าน
ครับ
นะครับร้อยล้านปกครองอาณาจักรล้านนานะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้มีหลักฐานปรากฏ
แล้วผมอยากจะทราบอย่างหนึ่งวัดอุโมงค์เนี่ยชื่อวัดอุโมงค์เนี่ยมาจากอะไรครับ
โดยโดยรูปลักษณ์อุโมงค์หกแห่งนะครับครับครับแต่ว่าในเวลาต่อมาหลังจากเจ้าชื่นสุรสฟื้น
ครับ ที่เรายืนอยู่ข้างหน้านี้ใช่ไหมฮะ
วัดขึ้นมาแล้วก็ได้นิมนต์ท่านพุทธทาส
ครับ ครับ
จากชยา
ครับ
นะครับท่านพุทธทาสก็ได้นิมนต์ ให้พระปัญญานันทะ มาประจำที่วัดนี้ท่านปัญญานันทะก็ได้เติมสวนพุทธธรรมนะครับเพราะฉะนั้นวัดแห่งนี้จึงชื่อว่าวัดอุโมงค์สวนพุทธธรรม